อันนี้บ่ได้มาตวยกั๋นนะเจ้า บ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จักกั๋น
เออ ฮู้จักกั๋น ใผบ่ฮู้
มาเลย ลงมาเลย จ้า แข็งแรงค่ะ มันสภาพแข็งแรงนะคะ ที่จริงเราถูกต้องหรือไม่ถูกต้องไม่รู้ แต่ว่าลองไปดูว่าที่เราข้ามไปดูนี่คือความแข็งแรงของกิ่งไม้ ว่าป่าโกงกางเนี่ยมีกิ่งที่แข็งแรง ที่มันรักษาสภาพแวดล้อม สร้างสมดุลธรรมชาติ ทำให้สัตว์เล็กมาวางไข่อะไรพวกนี้มันจะได้อยู่ได้ แข็งแรงมาก รากมัน
ครับ
ทุกคน ป่าโกงกางนี่ ถ้าเราเลี้ยงปลาหรือมีบ่อปลา แต่มันไปอยู่น้ำจืดไม่ได้ มันน่าจะเป็นน้ำกร่อยมากกว่า ต้นโกงกาง ถ้าเราไปปลูกแถวบ้านเรา มันก็พูดถึงพูดยากอยู่นะคะ โหนนี่นะคะ ไม่ต้องข้ามไปแล้วค่ะ โหนตรงนั้นแหละค่ะ โอเค นะคะ เออ โอเคค่ะ โอเค โอ้ ซ้อมค่ะ แข็งแรงค่ะ แข็งแรง นี่รากของเขานะคะ รากของต้นโกงกางนะ ที่มันลงไปจับ ถ้ามันไปลงไปถึงดิน มันก็จะตั้งหลักเลย แข็งแรงมาก แข็งแรงจริงๆ ค่ะ เออ เราจะกลับแล้วเหรอ อ๋อ ไป โอเค เขาบอกจะเที่ยงแล้วให้กลับเลย เรายังเข้าไปไม่ลึกเลย
ยังไม่ได้เป็นลิงเนี่ย
เออ
มันจะโหนหน่อย
โอเค
ขอเป็นลิงหน่อย
ขอเป็นลิงหน่อย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ เจ้าลิงนะ โอ้ย สวยมาก โอ้ เยี่ยมเลย โอเค อ๋อ เป็นวิดีโอนะคะ
วิดีโอเหรอ
ค่ะ กดนี่ กดไง ก็กดไง ลง
อ๋อเหรอ
ค่ะ ดูนะ แล้วก็กด ถึงเราจะเป็นผู้หญิง แต่เราก็เป็นผู้หญิงแบบ <laughs> ปอนๆ นะ นี่ โอ้ย ฉันได้ไหมเนี่ย เอาอีกรอบนึง นี่ ได้แค่นี้นะคะ โอเค โอเคค่ะ สวัสดีจ้า มีปูดำ ปูหรือปูทะเล ตอนนี้เรามาเที่ยวป่าโกงกางเนาะ มาเที่ยวป่าโกงกางค่ะ นี่โกงกางใบเล็กค่ะ จะเป็นใบเล็กๆ ขนาดนี้ใบมันจะยาวๆ เรียวๆ เพรียวๆ อันนี้ก็จะมีเนาะ เราดูนะ ป่าโกงกาง โกงกาง เราขึ้น
โอ้ยังมืด
เราขึ้น
ถ้าอย่างนี้มืดถ้าอย่างนี้สว่างแปลว่าอะไร อ้าว หลบหน่อยหลบหน่อยครับ
นะคะ
เอ้ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เห็นละ
จ้า นะคะ เรามาเที่ยวป่าโกงกางกัน ค่ะ
จะถ่ายรูป
ค่ะ
ปลาตีนไง ปลาตีนว่าปลามือ
อ๋อ มีปูค่ะ ปูดำ
เอ้ย ถ่าย ถ่าย
จ้า
เออ ปู
นะคะ ปูดำอยู่ตรงนี้นะคะ ดูหน้าที่ยายก่อน นี่
เราใส่ส้มตำไหม
เอ้ย
นี่ปูดำค่ะ
เอ้ย ปูดำ ปูดำ
เขาหลับอยู่
ฮะ หลับเหรอ ตาโมโล
ตาโมโล
เฮ้ย ตายังมาดีนี่ ปวดกันพอในน้ำปุ้นแหละ มันอยู่ไหน อยู่กิ่งไม้หั้น อันไม้แป้นหั้น
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
เออ ตาดีแต่ว่า
โอเค เดี๋ยวนะคะ เราดูเปื้อน เออ ดูเปื้อนว่ะ
ไอ้เพื่อน โอ้ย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  เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ยเพื่อนเพื่อน โอ้ยเพื่อนก็ได้ ไม่คุยกันเลยจะไปแล้ว
ปูค่ะ ปูดำ ปูดำ
เพื่อนเรามันไปแล้ว เอ๊ะ เพื่อนไม่คุยด้วย
นะคะ มาเที่ยวป่าโกงกางตอนนี้ค่ะ กำลังมา จังหวัดอะไรนะคะ
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ป่าโกงกาง
อุทยาน
อุทยานอะไร
อุทยานอย่างนี้ ลืมชื่อละ ปราณบุรี
ปราณบุรี นี่ค่ะ มันมีต้นนี่ มันมี เห็นมีอะไร
โกงกาง
น่าเป็นปลวกหรือเปล่า
มด
เป็นรังมดหรือเปล่า สีดำเลย รังมด สีดำ
ต้นหน่อย คิดว่านะ ของเขาก็คือ มันเป็นที่หลบซ่อนของปลาตัวเล็ก ให้รอดพ้นจากการโจมตีของปลาตัวใหญ่ เป็นที่แพร่พันธุ์ของปลาสัตว์เล็ก ถูกไหม นี่ เนื้อที่ เมื่อปี พ.ศ. 2519 ป่าจะหายไปเยอะมาก
ตายแล้ว ค่ะ ปี 2519 ก็มีพื้นที่ประมาณขนาดนี้ ยังไม่มีอะไรนะคะ โครงการมาจะปี 39 ก็เริ่มทำเป็นแปลงละ ปลูกเป็นแปลง ปี 44 ก็ต้นใหญ่ขึ้นมา ปัจจุบันก็จะเขียวชอุ่มแบบนี้ค่ะ ก็แบบนี้เลย วิวก็จะออกมาตามนี้เลย สวย
ตอนนี้อากาศร่มรื่นเย็น
อากาศร่มรื่นเย็นสบาย
เหมาะสำหรับการพักผ่อน
เหมาะสำหรับการพักผ่อน
ยิ่งใครที่อยู่เมืองกรุงนะ อยู่ในเมืองกรุงต้องเจอกับสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างจะแย่ ลองมาเที่ยวดูครับ อากาศเยี่ยมมาก มาผมจะพามาตามมา
นี่ป่าโปร่งแดง
ป่าโปร่งแดงนะนี่คือต้นเล็ก
ต้นเล็กค่ะ
ต้นนี้ต้นใหญ่ละ มีผลละ
โอเค
ครับ
กันเลย
เราจะเห็นว่าหอยเยอะมาก
ดูจากไหน
นู่น
<laughs> จากต้นไม้ที่ขึ้นมาหอยค่ะ
<laughs> หอยเยอะมาก
เป็นหอย
หอยจะเกาะตามต้นไม้
เกาะตามต้นไม้
เดี๋ยวเราจะไปหาก่อนว่าหอยนี่ชื่ออะไร
ค่ะ หอยเยอะมาก มี ที่เป็นปุ่มๆตรงเนี้ยค่ะ ตรงปุ่มๆต้นไม้นี่ก็คือจะเป็นตัวหอย นะคะ ที่ติดอยู่ ค่ะ เป็นหอย หอยขึ้นมาเยอะมาก
นี่ดูตัวหอยนี่นี่
เนอะนี่คือ
นี่นะตัวหอย
อันนี้ก็คือหอย
หอยครับ
เดี๋ยวดูก่อนหอยเนี่ยค่ะ หอย โอเค
เปิดเอาขวดน้ำมาบางคนมากไง
ไหนไปไหน กะ
ไป
เขาบอกว่าเพื่อเข้ามา
โอเคค่ะ
ไอ้ต้นตะบูนดำ
ต้นตะบูนดำในต้นนี้ค่ะใบจะเป็นอย่างนี้
นะ นี่ครับ ต้นค่อนข้างจะใหญ่กว่าโกงกาง มีก้านสาขาเนี่ย
ตะบูนดำ ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะเจออะไรแปลกๆ
ปลาเลนสูง
ไม่หอม
โอเค เลยใช่ไหม ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เจออากาศแบบร่มรื่นนะเย็นสบาย เราไม่มีใครเราเว้นระยะห่างกันละ2 เมตร 3 เมตรละ ตอนนี้คืออากาศแบบชอบอากาศแบบนี้มากเลย เหมาะสำหรับที่เรามานั่งพักผ่อนที่ว่าเอาโอโซนดีๆ ตรงนี้ก็สามารถที่มาหาโอโซนดีๆ จากที่นี่ได้ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆป่าโกงกางที่ประจวบคีรีขันธ์ก็มาชมตรงนี้ได้นะคะ ค่ะ มันก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ มีทั้งหอย มีทั้งปู เมื่อกี้เราก็เห็นปูอะไรเนาะ มันก็จะมี มันจะมีหอย หอยขึ้นมา มันก็มีหอยหลายแบบหลายชนิด นี่มีหลายแบบหลายชนิดมาก ค่ะ มีหอยหลายรูป แต่เราไม่รู้แล้วว่ากินได้หรือไม่ได้ น่าจะกินได้อยู่ ถ้าเป็นหอยนะคะ หลากหลาย นี่ตอนนี้มีเหมือนมีแมงมุมด้วยนะ ชื่นใจ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เผื่อเราจะทำคลิปต่อไปเราฝึกทำ ตอนนี้เรายังเรียนรู้อยู่ จะพยายามหาที่ท่องเที่ยวมาให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ